โอเคครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้
ผู้ช่วย ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโสมฉายบุญญานันท์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นประธานสาขาวิชาศิลปศึกษา คณะครุศาสตร์จุฬาค่ะ แล้วก็เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยรักสีเนี่ยค่ะ
ครับผมอาจารย์เล่าความเป็นมาของโครงการวิจัยรักสีให้ฟังหน่อยครับว่าจริงๆบอกว่าต่อยอดมาเป็นปีที่สองแล้วด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ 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 ก็โครงการนี้นะคะ จริงๆดั้งเดิมเนี่ยก็เริ่มมาจากที่อาจารย์สนั่นเนี่ยมีความสนใจเป็นการส่วนตัว เมื่อกี้อาจารย์น่าจะเล่าบ้างแล้วอะค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็ไปเวียดนามบ่อย แล้วก็ไปค้นพบว่าเทคนิคเนี้ยมันน่าสนใจ เพราะว่ามันให้สีที่สวยงาม แล้วก็เทคนิคอะไรที่มันที่มันไม่ฟิกขั้นตอนสามารถแบบสร้างสรรค์ได้ เอาวัสดุอะไรต่างๆมามาประดับประดามาทำ แล้วแต่ที่คน ศิลปินผู้สร้างสรรค์งานจะต้องการอ่ะ แล้วอาจารย์ก็เลยเอามาทำเป็นงานอดิเรกของอาจารย์ แล้วก็บางครั้งอาจารย์ก็ไป เผยแพร่ไปจัดแสดงอะไรต่างๆ ก็มีคนมาสนใจอะค่ะ ก็ถามว่านี่มันเทคนิคอะไร แล้วก็จนกระทั่ง มีหลายคนเขาก็ถามเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันสวยมากเลยอะทำไมทำไมถึงไม่ทำวิจัยเพื่อเพื่อจะได้มันมีรายงานการวิจัยหรือว่าบทความอะไรที่มันเป็นเชิงวิชาการ เพื่อมันจะได้เป็นประโยชน์ให้กับแวดวงทางการศึกษาทางด้านศิลปะ ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ก็เกษียณแล้วตอนนั้นอ่ะ อาจารย์ก็ไม่อยากจะต้องมาทำงานที่เป็นเอกสารวิชาการหรือว่างานวิจัยอะไร แล้วก็อาจารย์พอดีรู้จักกัน เพราะว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ที่อาจารย์พิเศษอยู่ที่สาขาวิชาเป็น ยี่สิบ ปีได้แล้วอะค่ะแล้วก็อาจารย์ก็เลยชวนว่าสนใจมาร่วมทำด้วยกันไหม เพราะว่า ทางเราเนี่ยก็จะ มีประสบการณ์ในการทำงานวิจัยเกี่ยวกับเกี่ยวกับศิลปะศึกษา หาวิธี ออกแบบการวิจัย แล้วก็การออกแบบเวิร์กช็อปต่างๆ ว่าจะถ่ายทอดให้กับผู้เรียนในแต่ละระดับยังไง ก็เลยแบบเออเห็นเทคนิคของอาจารย์มันน่าสนใจ ในส่วนตัวก็แบบก็สนใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย ก็เลยโอเคตกลงว่าทำด้วยกันส่วนในเฟสแรกเนี่ยก็จะเป็นการเหมือนศึกษา ที่มาประวัติศาสตร์ แล้วก็กระบวนการในการสร้างสรรค์งาน โดยใช้ตัว วัสดุรักสี แล้วก็แล้วก็ไม้กระดานเนี่ย เป็น original จากจากเวียดนามเลยนะคะ ซึ่งแบบว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงในเรื่องของการขนอะไรอะ
นำเข้า
สั่งเข้ามานำเข้าอะค่ะ
นะ ครับ
นะคะ แล้วก็ ถึงแม้ว่ามันจะได้งานที่มันสวยมากเลย แล้วก็จัดแสดงไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็หลายคนก็ก็ชอบมาก แล้วก็ทางทางผู้ให้ทุนคือสำนักงานการวิจัยแห่งชาติก็ก็ชื่นชมมากว่าว่ามันเหมือนเป็นการ จุดประกายให้คนกลับมาสนใจเรื่องของรักซึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดเราติดตามข่าวนะตอนนี้เราจะเห็นว่าช่วงนี้คนจะให้ความสนใจเรื่องของงานที่เป็นงานคราฟต์งาน
อืม
งานรักอะไรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอันนั้นแต่เราทำมาเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วละแล้วทางวช.ก็เห็นว่าแบบเออเราอยู่ทางศิลปศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วอะถ้าเผื่อมันไม่หยุดอยู่แค่ที่ว่างานมันสวยในเชิงในเชิงสุนทรียศาสตร์อะแต่ว่ามันสามารถถ่ายทอดเทคนิคเนี้ยไปให้เด็กๆหรือว่าอาจารย์หรือครูในหลายๆจังหวัดในประเทศไทยอ่ะเขาสามารถแบบเอามาใช้ได้อ่ะมันก็น่าจะดีแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่าค่าวัสดุมันแพงแล้วมันเป็นวัสดุต่างประเทศอ่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่ซื้อจากเวียดนามมันก็จะมีญี่ปุ่นมีจีนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็น
ซึ่งแพงกว่านะ
มันเป็นพันธุ์ของรักยางรักที่มันคนละอย่างกับของเมืองไทยที่เป็นสีสีเข้มกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เอ่อเขาก็เลยบอกว่าควรจะควรจะหาวิธีแบบหาวัสดุที่มันมาทดแทนกันได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยนำมาซึ่งเฟสที่สองที่ที่ทางวช.ได้ให้ทุนเพื่อเขาตั้งใจจะให้เราแบบพัฒนาทั้งวัสดุซึ่งหลักๆก็จะเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะก็คือตัวพื้นกระดาน
อืม
นะคะแล้วก็แล้วก็ตัวสีนะคะซึ่งสีก็จะมีสอง สองแบบก็คือเป็นสีธรรมชาติกับสีที่เป็นสังเคราะห์อะค่ะ นะคะซึ่งเป้าหมายก็คือว่า ต้องการถ่ายทอดความรู้เนี้ยไอเดียเนี้ยเทคนิคเนี้ยไปให้กับ ครูอาจารย์ที่สอนศิลปะทั่วประเทศให้ให้ได้เกิดไอเดียว่าเออวัสดุที่เราเห็นอยู่รอบๆตัวทั้งทั้งธรรมชาติทั้งวัสดุที่แบบซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ ซ่อมบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเอามาทำเป็นงานศิลปะได้แล้วก็ถ้าเผื่อถ้าเผื่อสังเกตดูก็จะเห็นว่า เรามีบางบางบาง จุดที่เราวางเทียบกันไว้ระหว่างเทคนิคที่เป็นรักสี
อืม
ที่ที่ original มาจากเวียดนามเลยกับกับรักสีที่เป็นที่เป็นวัสดุสังเคราะห์วัสดุทดแทนของเราอะค่ะมันมันจะดูไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะคะแต่ว่าวัสดุพวกนี้ราคาก็จะถูกกว่าแล้วก็สามารถ หาได้ในภูมิภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยเนี่ยมีมีมีได้แน่นอนไม่ว่าครูอาจารย์ก็จะแบบว่า สามารถเลือกได้อะค่ะว่า กระดานแบบไหนที่เราที่เหมาะที่เหมาะกับเราสามารถเพราะว่าแต่ละแบบเนี่ยมันมีกระบวนการในการทำอะที่มันแตกต่างกันแล้วก็ได้ผลออกมาไม่เหมือนกันซึ่งซึ่งในงานวิจัยเราจะมีทดสอบแล้วก็อธิบายให้ให้เขาสามารถเลือกได้เหมือนมีเป็นเมนูให้เลือกได้เลยอะค่ะว่าอยากได้สีทำนองนี้แบบควรจะเราก็จะแนะนำว่ามันจะใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ไปหาได้ที่ไหนกระบวนการขั้นตอนทำยังไงเราทำเป็นสื่อที่เป็นแบบเหมือนเหมือน how to เป็นถ่ายเป็นวิดีโออะแล้วก็แล้วก็ให้เผยแพร่ให้เป็นองค์ความรู้ใครก็จะมาเอาไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่มีไม่สนใจเรื่องลิขสิทธิ์
ครับ
เพราะว่าเราได้ทุนวิจัยจากวช.เราต้องการแค่ว่าอยากเผยแพร่ แนวความคิดแล้วก็เทคนิคพวกเนี้ยไปให้ไปให้คนรุ่นใหม่เขาเขาได้เอาไปใช้ค่ะ
ครับผมในส่วนที่วิจัยออกมาตรงนี้แบ่งเป็นสองส่วนก็คือ
ค่ะ
อันหนึ่งคือสีอีกอันหนึ่งกระดานนะฮะ
ค่ะ
เรามาเริ่มตรงสีก่อนสีเนี่ยคือคือมันอาจารย์เอาสีจากที่มีอยู่ในท้องตลาดอันหนึ่งกับอีกอันหนึ่งคือสีที่มาจากธรรมชาติมาทดทดแทนรักเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
วิธีการก็จะต่างกันอย่างสีที่มาจากธรรมชาติก็จะมีการต้มผสมเปลือกไข่เปลือกอะไรส่วนส่วนสีที่ที่มีอยู่ตามท้องตลาดที่เอามาประยุกต์นี้ก็ใช้ค้นคิดยังไงครับอาจารย์ลองเล่าประมาณ
ค่ะ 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 จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อถึงแม้ว่าจะใช้เทคนิครักสีที่ที่มาจากเวียดนามเนี่ย ไอตัวตัวเนื้อสีมันก็จะต้องมาจากเป็นสีฝุ่นคล้ายๆกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าที่แตกต่างก็คือสิ่งที่เอามาผสมกับกับสีพวกนี้ค่ะ ซึ่งซึ่งเราอ่ะจะใช้ยูรีเทนกับวานิชใส
อืม อืม
เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ทดลองดูว่าถ้าเผื่อถ้าเผื่อสีฝุ่นสีนี้ใช้ยูรีเทน อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งจุดก็คือยูรีเทนสองจุดคือวานิชใส
อื ม
มันจะได้ผลที่แตกต่างกันยังไง ซึ่งไอตัวยูรีเทนกับวานิชใสเนี่ยที่เราเอามาแทนรักรักเวียดนาม ค่ะ แล้วก็ตัวตัววัสดุส่วนตัววัสดุที่เป็นที่เป็นธรรมชาติเนี่ยค่ะ เราก็ทดลองหลักๆเราจะใช้ เปลือกหอย แล้วก็ไข่เป็ด ซึ่งมันก็เป็นหลักการมาจาก ศิลปะไทยดั้งเดิมเขาก็จะใช้แบบนี้ค่ะ แต่เราก็จะมีการใช้ ฝุ่นหอยที่ที่หลายแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไข่เป็ดที่มีลักษณะแบบขนาดต่างกันอะไรแบบนี้เพื่อเราก็มาทดลองดูว่ามันจะทำให้เกิด texture แบบไหนหรือสีที่มันที่มันแตกต่างกันยังไงนะคะ ซึ่งของพวกนี้ค่ะจริงๆแล้วมันก็หาได้ตามตลาดท้องตลาดทั่วไป เอ่อเพราะฉะนั้นก็จะไม่เป็นปัญหากับถ้าเป็นโรงเรียนหรือว่า ศิลปินที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วแล้วงบประมาณน้อยอยากจะอยากจะเริ่มต้นเนี่ย ใช้วัสดุธรรมชาติก่อนก็ได้ไม่ต้องไปซื้อหาเอาแบบรอบๆตัวนะคะแต่ว่าถ้าเผื่อต้องการงานที่มันสีสดใส
อืม
พวกวัสดุสังเคราะห์พวกนี้ก็หาได้ตามร้านเครื่อง ขายเครื่องที่แบบ
เครื่องมืออุปกรณ์
อุปกรณ์ซ่อมเออใช่อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ซ่อมบ้านอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะเป็นมันจะเป็นสีที่ที่มีขายอยู่แล้วก็ก็เลือกมาใช้ได้ค่ะส่วนขั้นตอนในการทำเนี่ยก็คือเราก็ทำเราก็ทำใส่ไว้ในสื่อการสอนของเราที่ที่เราจะเผยแพร่ต่อไปค่ะก็สามารถสนใจแบบไหนก็สามารถมาเปิดคลิปดูได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมแล้วในส่วนของกระดานนะครับอันนี้คือเฟรมใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่เออก็เป็นกระดานไม้อะค่ะ
เรามาใช้แทนเฟรม
ก็จะมีทั้งแบบไม้แล้วก็แบบเอ่ออะคริลิก
ครับผม
ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยถ้าไปดูในรายงานอะมันจะมีเราจะมีอธิบายไว้เลยค่ะว่าแบบนี้จะให้ feeling แบบไหน เอ่อมันอยู่ที่ว่าศิลปินหรือว่าผู้สร้างสรรค์อยากได้พื้นกระดานที่มันให้ลักษณะที่เป็นแบบไหนแล้วเราไปดูจริงๆแต่ละงานก็จะใช้พื้นกระดานที่มีลักษณะแตกต่างกันแต่ถ้าเกิดเป็นพวกที่ พวกอย่างเงี้ยนะคะพื้นกระดานวานิชอย่างเงี้ยเราจะใช้กระบวนการที่เลียนแบบของดั้งเดิมของที่เวียดนามที่เขาใช้ก็คือต้องมีเอาผ้าขาวบางมาผนึกลงไป หลายหลายชั้นพวกนี้ใช้เวลาหน่อยแล้วก็ทาวัสดุที่เคลือบกระดานเพื่อไม่ให้น้ำมันซึมลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าเผื่อสมมุติว่าเราเป็นโรงเรียนที่สอนเด็กเยอะๆแล้วครูแบบอาจจะแบบไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำพวกนี้เพราะพวกนี้ต้องใช้เวลาในการทำแต่งานที่ออกมามันจะได้คล้ายคล้ายกับของดั้งเดิมมากถ้าเวลาน้อยเราก็จะมี
ครับ ครับ
สิ่งแนะนำก็คือเป็น แผ่นอะคริลิกเนี่ยค่ะ
เป็นอ่าแผ่นเหมือนคล้ายๆแผ่นพลาสติกแผ่นอะคริลิก
ค่ะ ค่ะก็คือแผ่นแผ่นอะคริลิกเนี่ยปกติแล้วอาจารย์ก็จะใช้สอนเอ่อกระบวนการเวลาอาจารย์สอนเรื่องเอ่อลงรักปิดทองของไทยเนี่ยอาจารย์ก็จะใช้แผ่นอะคริลิกเวลาสอนเด็กเพราะเด็กเยอะๆเด็กนิสิตเรารุ่นละห้าสิบคนอาจารย์ก็จะใช้แบบนั้นแล้วก็มันสามารถใช้ทดแทนกันได้เพียงแต่ว่า
ครับ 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 อืม
ถ้าเผื่อจะเอาทำให้มันเป็นงานศิลปกรรมที่มันจริงจังสวยงามมาเราก็แนะนำว่า ให้ใช้เวลาซะหน่อยในการทำกระดานที่มันเอ่อเป็นไปตามกระบวนการอย่างอย่างโบราณอ่ะมันก็จะได้มันจะได้สิ่งที่มันมีดูมีคุณค่ามากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
มันก็แล้วแต่เพราะนั้นทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วมันใช้ได้หมดแต่เราก็เราก็เอามาเรียบเรียงเอามาประมวลแล้วก็แล้วก็นำเสนอว่าใครอยากจะใช้ วิธีแบบไหนอยากได้ลักษณะไหนก็สามารถเลือกใช้ได้แล้วก็จริงๆเรามีทีมทีมวิจัยของเราเนี่ยก็ สามารถไปจัดเวิร์กช็อปอะไรเพื่อเผยแพร่ให้ความรู้ได้แบบโดยด้วยความยินดีอะค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือเราเราได้ทดลองกับทางเครือข่ายห้าเครือข่ายที่เมื่อกี้อาจารย์สนั่นได้พูดถึงแล้วค่ะแล้วก็ซึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจัดเวิร์กช็อปที่คณะครุศาสตร์จุฬาเพื่อเอาแม่ข่ายอะค่ะมามาเวิร์กช็อปเพื่อให้ความรู้แล้วก็ให้ความรู้ทั้งหมดทั้งในเรื่องของการทำสีทำกระดานแล้วก็ขั้นตอนในการ
อ่า ครับผม
finishing งานแล้วก็ จัดเซตอุปกรณ์พวกนี้ไปให้แต่ละแต่ละแห่งเขาก็จะเอาไปถ่ายทอดของเขาโดยเราก็มีเซตของอะไรสื่อการสอนทั้งหมดนะคะให้ไปด้วยรวมทั้งแบบทีมวิจัยก็จะไปดูความเรียบร้อยเก็บข้อมูลอะไรแบบนี้แล้วก็ให้คำแนะนำในกรณีที่มีปัญหาแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วกระบวนการที่เราที่เราค้นพบแล้วเราถ่ายทอดออกไปมันก็มีประสิทธิภาพดีพอสมควรหมายถึงว่าเขาก็สามารถเอาไปถ่ายทอดต่อได้แล้วก็สร้างสรรค์เป็นงานที่ที่เราก็เราก็พึงพอใจในระดับ
ที่
สูงพอสมควรนะคะเพราะว่าเพราะว่าบางส่วนก็จะเป็นเด็กมัธยมแต่ก็สามารถทำงานได้น่าสนใจแล้วเราก็แค่หวังว่าไอ้เทคนิคเนี้ยมันน่าจะ
ได้ครับ อ่า
จุดประกายในความแบบอยากศึกษาต่อศิลปะให้กับเด็กแบบได้ได้ทดลองใช้วัสดุใหม่ๆวัสดุที่เป็นแบบเอ่อเป็นมิตรกับตัวเขาอะคือมันไม่มีอะไรที่มากั้นว่าทำอย่างนี้ไม่ได้หรือทำขั้นตอนต้องหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ผิดหรืออะไรมันไม่มีผิดอย่างที่อาจารย์บอกว่า
ครับ
มันคือการทดลองมันคือการทำงานศิลปะที่ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มันก็เลยจะสนุกเด็กส่วนใหญ่ก็เลยจะชอบอะค่ะเพราะว่ามันไม่มันไม่มันไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเท่าไหร่มันก็อาจจะมีเอ่อเราก็แค่จะอธิบายว่าใช้อันนี้ใช้แบบนี้จะฝังเปลือกไข่ลงไปต้องทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตัดสินใจเองได้ว่าจะทำหรือไม่ทำหรือว่าเขาอยากใช้วิธีแบบไหนแล้วก็บางครั้งเนี่ยเด็กบางคนก็จะไปค้นพบวิธีที่เราเราเองยังไม่รู้เลยว่า
อืม อ่าวิธีการใช้งานของเขาเองอ่า
ว่าวิธีนี้มันจะ work เออมันมันมันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดอะแต่ว่ามันก็ก็ทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าบางครั้งแบบอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่อ่ะบางทีมันก็เกิดมันต้องเกิดขึ้นจากการที่เรากล้าทำในสิ่งที่ไม่ใช่ว่าคนเขามาบอกว่าทำแบบนี้ต้องทำตามเสมอไปแล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เราประทับใจในระหว่างทางของการทำวิจัยในครั้งนี้ค่ะ
ได้ครับส่วนอ่าวิธีการของการทำทั้งสีทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ไม้กระดานเนี่ยอาจารย์บอกว่าถ่ายเป็นวิดีโอไว้แล้วเข้าไปดูได้ตรงไหนครับเข้าไปดูที่เว็บไซต์หรือที่ไหน
เราก็เออ เราเราเราเดี๋ยวเราตอนนี้เรายังไม่ได้มีแชร์อย่างเป็นทางการนะคะเดี๋ยวขอส่งงานทางวช.ก่อนแล้วพอเขาตรวจรับงานเขาโอเคแล้วเราเราคิดว่าเราน่าจะไปแขวนไว้ใน
ครับ อ่าแล้วหลังจากนั้น
YouTube ซึ่งเราก็จะแชร์ไว้ในเพจของสาขาวิชาศิลปศึกษาค่ะ
อ่าของของ
ค่ะ แล้วก็ทางวช.ก็อาจจะเผยแพร่ต่อไปอะไรแบบนี้ค่ะค่ะ
ได้ ส่วนตัวนิทรรศการจบวันนี้ครับตัวที่ศิลปินทดลองเอาสีที่เรา
ค่ะ
อะไรหลายอย่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วิจัยเนี่ยมามาใช้งานเนี่ย เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าห้าเครือข่ายมีที่ไหนบ้างนะครับ
ห้าสาขาใช่ไหมคะ
ห้าจากห้าห้า
ค่ะก็จะมีคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากร
ครับผม
ค่ะแล้วก็ จิตรกรรมที่ลาดกระบัง
ครับผม
เนี่ยค่ะแล้วก็สาธิต ประสานมิตร
ประสานมิตร
ค่ะแล้วก็ ศรีธรรมราชศึกษา
ครับผม
ค่ะแล้วก็ ศูนย์ศิลป์สิรินธร
อืม
ศรีสงครามค่ะก็จะคือเนื่องจากว่าทางผู้ให้ทุนทางวช.ก็ให้โจทย์เรามาว่าเขาอยากให้เราอ่ะ เผยแพร่ออกไปให้มันทั่วๆไม่ไม่ฟิกเฉพาะในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะให้ทดสอบดูว่าเออถ้าเกิดเราเอาไปทดลองกับเด็กที่อยู่ในภูมิภาคต่างกันงานมันจะสะท้อนอัตลักษณ์
ไม่อ่าในกรุงเทพอ่าเราก็พยายามกระจาย
ถิ่นที่อยู่ของเขาหรืออะไรแบบนี้ไหมซึ่งจริงมันก็เห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าคือดูดูงานพอจะเดาออกว่างานไหนเป็นเป็นคนจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันสะท้อนตัวตัวตนของเขา
ที่ไหนเออครับได้ ได้แล้วเสียงเสียง
ค่ะ
feedback จากการใช้งานของศิลปินที่สร้างสรรค์จริงๆเป็นไงบ้างครับภาพรวม
ค่ะ ค่ะ ก็ภาพรวมก็ก็ก็ชอบนะคะเพราะว่าด้วยความสนุกของเทคนิคอย่างที่ว่าว่ามันมัน มันไม่ไม่ปิดกั้นเทคนิคที่ที่ทำแล้วก็สามารถเลือกใช้ได้ว่าจะใช้วัสดุอะไรยังไงจริงๆแล้วสีเนี่ยแต่ละประเภทก็สามารถใช้ร่วมกันได้ทั้งสีธรรมชาติสีสังเคราะห์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เขาก็จะเขาก็จะชอบเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเทคนิคที่ต้องใช้เวลานิดนึงเวลามากหน่อยถ้าเปรียบเทียบกับพวกสีน้ำหรืออะไรแบบนี้แต่มันก็จะคล้ายๆกับพวกสีน้ำมันหรืออะไรที่มันจะต้องทำทีละ layer แล้วก็ปล่อยให้แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเผื่อเขาไม่ได้ใช้เทคนิคที่เป็นการขัดอ่ะมันก็อาจจะใช้เวลาน้อยลงมันก็จะใช้เทคนิคเป็นเหมือนการทำ
ให้แห้งใช้เวลา
painting ปกติแต่ถ้าเผื่อเป็นเทคนิคที่ขัด ที่ขัดพื้นอย่างของอาจารย์สนั่นที่เมื่อกี้อาจารย์น่าจะเอาให้ดูแล้วพวกนั้นจะใช้เวลานานเป็นเป็นเดือนเลย
อ่าครับ เป็นปีเป็นปีเลยอาจารย์บอก
เออเป็นเป็นหลายเป็นหลายเดือนก็มีบางอันเพราะว่า
เกือบปีอ่า
layer หนึ่งต้องปล่อยให้แห้งถ้าไม่แห้งก็ทับอันใหม่ไม่ได้จริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคที่ดีในเรื่องของต้องฝึกความอดทนเพราะมันรีบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใช่แต่ถ้าเผื่อถ้าเผื่อสำหรับเด็กเล็กๆเราก็แนะนำว่าเออโอเคก็ใช้เทคนิคแบบที่เหมือนเป็นทำ
อืมต้องรอคอยมันต้องอะไร
painting ปกติมันก็จะใช้เวลาน้อยส่วนใหญ่เนี่ยเวิร์กช็อปของของเครือข่ายเราจะใช้เวลาไม่เกินสองวัน ค่ะวันวันแรกแบบทำพื้นวันที่สองก็เก็บรายละเอียดก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม ได้ครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะให้เข้าไปเวิร์กช็อปก็ติดต่อที่ศิลปศึกษาได้
ค่ะ ค่ะค่ะก็ก็ทักมาในเพจครุศิลป์จุฬานะคะหรือว่า ไอ จี เราก็อาจารย์ก็เป็นคนดำเนินการ work ในในพวกโซเชียลพวกนี้เองนะคะแล้วก็ยินดีที่จะไปเผยแพร่ให้ความรู้เป็นเป็นประโยชน์ให้กับวงการศิลปศึกษาในประเทศไทยต่อไปค่ะค่ะก็อยากอยากเชิญชวนนะคะให้มาชมงานนิทรรศการของเรานะคะก็จัดแสดงอยู่ที่ ห้องแสดงนิทรรศการหมุนเวียนนะคะอาคารพิพิธภัณฑ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งอาคารเนี่ยก็จะเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงครึ่งนะคะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์จะปิดนะคะไม่ต้องมานะคะ
เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
เมื่อแล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรเงี้ยนะคะก็จะก็จะไม่ทำการเพราะว่าทำเปิดทำการตามราชการนะคะแต่ว่าถ้าเผื่อมาเป็นหมู่คณะสามารถติดต่อทางทางผู้จัดนะคะเขาจะมีการนำชมเป็นหมู่คณะได้ด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าเผื่อสนใจผลงานชิ้นไหนอาจจะลองทักมาถามเพราะว่าศิลปินเรามีเยอะมากในงานนี้นะคะแล้วก็ บางคนเขาก็อาจจะอยาก เขาก็ยินดีที่จะขายแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเดี๋ยวพอหมดงานนี้ไปอ่ะเราจะแสดงถึงวันที่สามตุลาคมพอหมดงานนี้ไปเราก็จะส่งผลงานไปคืนศิลปินให้เขาได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะค่ะแล้วก็ยินหวังว่าเทคนิคเนี้ยนะคะก็จะเผยแพร่ต่อไปแล้วเราก็ครุศิลป์จุฬาก็ยินดีที่จะให้ความรู้กับกับทุกคนที่สนใจค่ะ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ จริงๆจะ